สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็เล่นมาอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Untitled Tag Game นะครับ แล้ววันนี้เกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากๆ ที่ผมลืมอัดคลิป แต่ผมเล่นมาสองวันละโคตรหนุกเลย แล้วคืออาจจะหนุกกว่า ที ดี เอ็กซ์ สักด้วยซ้ำสำหรับบางคนนะ แต่ของผมก็คือหนุกกว่า ที ดี เอ็กซ์ แน่นอนนะครับสำหรับผมนะ แล้วก็ตอนนี้เรามาดูกันครับ เกมเข้าเกมแล้วครับ โหมดนี้เป็นโหมดระเบิดนะครับ โหมดระเบิดก็คือ โหมดระเบิดก็คือคนที่มีระเบิดอยู่บนหัวนะครับ ต้องระเบิดใส่คนอื่นด้วยถึงจะตายไปพร้อมกันนะครับนั่นแหละ แล้วคนนี้มีระเบิดอยู่ไหนนะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้คือผมตายแล้ว คือถ้าเรากดค้างมันจะเป็นการกระโดด คือถ้าเรากดรัวๆนะครับ ในมือถือมันจะอย่างเงี้ย นี่มันขึ้นช้ามากเลย คือผมเล่นแล้วมันสนุกมากเลยนะ อันนี้คือ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันแรกหรือเวอร์ชันที่สองนะ มันมีสองอันนะครับมี Untitled Tag Game กับ Untitled Tag Game อันนี้นะ ซึ่งมันชื่อว่าอะไรผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน Record Untitled Tag Game อะไรสักอย่าง ผมทุกผมแนะนำเลย เวลาขึ้นบันไดแบบรัวๆอย่างเมื่อกี้นะครับ ให้กดนี่นะนี่นะให้ท่านผู้ชมดูนะเนี่ยขึ้นบันไดอย่างเงี้ยมันขึ้นมันขึ้นช้านะครับ แต่ถ้าแบบจะขึ้นรวดเร็วอะ เออ อย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม แล้วคือมันเพิ่ม speed boost ให้เราโคตรไวอะดูดิ Haunted Slasher ฮะ แล้วก็คือแบบเวลามีที่โหนนะครับ เราวิ่งไปเนี่ยกดกระโดด สองครั้งนะครับ โดนตามล่าต้องวิ่ง นี่นะครับ โอ้ อ๋อไม่ใช่คนเป็น นี่คนมีชีวิตนะครับ เป็นอยู่ไหนอะ คนเป็นจะเป็นเสื้อสีส้มๆนะท่านผู้ชม แล้วคือ อืมนี่นะครับ นี่นะกระโดดไปแล้วก็มันจะสามารถทำอย่างนั้นได้นะครับ <gasps> นี่ไงนี่ไงคนเป็นคนเป็นเจอแล้วผมเจอแล้วผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้ว คือผมเพิ่งรู้ผมเพิ่งรู้จากเกมเนี้ยถ้าผมไม่ถ้าผมรู้จักเกมนี้นานแล้วคือผมน่าจะ ไม่คือผมน่าจะแบบไม่เบื่อ Roblox เลย เกมนี้โคตรสนุกเลยนะคุณผู้ชมถ้าเล่นกับเพื่อน แต่เออเพื่อนผมบอกว่าจะไปเล่นไอเทม อะ Asylum นะเลยผมก็อยู่คนเดียว นะครับ วิ่งกระโดดโอเค แล้วโอ้โห ใช่คนเป็น ไม่ใช่ครับเขาเป็นผีเขาเป็นผีเขาเพิ่งเข้ามาใหม่ ไม่ใช่แล้วนี่มันเป็นคนเป็นโอเค อ๋อนี่ Haunted โอเค Haunted จะเป็นเสื้อสีแดงผมลืมไป เฮ้ยขึ้นมาได้ โอ้เมื่อกี้คนเป็นครับเมื่อกี้คนเป็นเห็นละ ไหนคนเป็นอยู่ไหนคนเป็นอยู่ไหน คนเป็นหายไปแล้วครับมันก็สามารถสไลด์ได้นะสไลด์จะรวดเร็วนะครับเนี่ยเวลาผมวิ่งหนีผมทำอย่างเงี้ย สไลด์ไปนิดนึงแล้วก็วิ่งต่อนะครับ นะ ต้องกดสองครั้งนะท่านผู้ชม ไปขึ้นไปขึ้นไป คือใน โหมดฮันนะครับเราจะมีอยู่ครึ่งก็คือไอคนที่เป็นอ่ะจะตีเราสองรอบถึงตายนะครับซึ่งเราต้องวิ่งให้ดีนะนี่ไงนี่ไงโอ้นี่ไงคนเป็นอืมเมื่อกี้เลย อะไรเพื่อนวิ่งหนีอะไรกัน ก็คือเสียงแล้วคือเสียงเพลงอ่ะ ตรงมาอยู่ด้านล่าง กดสองครั้งนะครับ โอเคผมเกือบตกเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเสียง ว้าววิ่งแล้ววิ่งแล้วเมื่อกี้แหละครับเมื่อกี้แหละคนเป็นอ้าวกัดเกาะไม่ได้อืม อีกไม่อีกไม่อีกทีกว่านะ วิ่งเร็วเกินวิ่งเร็วเกินสไลด์สไลด์โอ้โหด้านนอกนี่เต็มเลยพี่ผมออกมาด้านนอกทำไมเนี่ย แล้วก็ทริคในเกมนี้ที่ผมจะมาทำก็คือแบบเวลาเราแบบเห็นไอ้พวกปีนป่ายอย่างนี้ได้อะเรากดเรากดเลยนะครับกดปีนป่ายเลยจะได้เพิ่มช่วยจะได้ช่วยเพิ่ม speed ให้เรานะครับ นอกจากความตายไม่ได้ผมจุกแล้วผมจุกเมื่อกี้มันมีคนไล่ผมอยู่ผมจุกแล้ว มีคนไล่ผมมันมีคนไล่ผม รู้สึกว่าในแบบของอันไทอัน untitled เรียกว่า Untitled Tag Game อะตอนแรกอะมันชื่อว่า Untitled นะครับ จริงๆ Untitled Tag Game ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนมาก่อนนะ มันมีโอ้โหมันมีเวอร์ชันแรกด้วยนะครับ คือ Untitled Tag Game ปกติแต่นี่เขียนว่า รีอะไรสักอย่างนะครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันอ่านว่าอะไร อุ้ยปุ๊บปุ๊บโอ้โห นี่จุกมาโอ้โหเต็มเลยท่านผู้ชมเต็มเลย ถ้ามีโอกาสก็ทำอย่างผมนะครับมันจะมันจะได้ช่วยช่วยเพิ่ม speed นะ ไม่รู้ว่าคนเป็นอยู่ไหนแล้วแต่ผมวิ่งก่อนละ เพิ่ม boost ไปให้หน่อยแล้วก็สามารถเก็บเหรียญได้ด้วยนะครับเก็บเหรียญเพื่อจะแบบไปซื้อ cosmetic ไปซื้อของอะไรพวกนี้นะครับ คนเป็นหายไปไหนก็ เป็นหายไปหมด ใช่ไหมโอ้โหโอ้โห ไล่ตามผมมาอยู่ไล่ตามผมมาผมโดนไล่ผมโดนไล่ เฮ้ยโอ้โหเต็มเต็มเลยพี่ผมมาตรงนี้ทำไมเนี่ย สไลด์หนีสไลด์หนีสไลด์หนีบันไดบันไดบันไดโอเคบันไดอยู่นี่ เออ กะจังหวะผิดผมอะโอ้ไม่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 ยังไม่อยากตาย สามสองหนึ่งปีเอ้ยเอ้ยหลบหลบหลบอุ้ยสวัสดีครับพี่แกแก easy รอดครับรอดรอดรอด โอ้รอดรอดรอดนี่นะคนเป็นแสดงว่านี่เป็นโหมด เมื่อกี้นะผมไม่ได้อ่านว่ามันเป็นอันไหนแต่ผมดูจากหน้าตาแสดงว่าน่าจะเป็นแบบ Haunted แน่เลยครับ Haunted ก็คือแบบเป็นไอ้คนไล่ล่านะครับเรานะจะเป็นผี ใช่ครับ คอสโรดอืมโอเค เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ฟีดเอาฟีดเอาฟีดแช่แข็งนะเอาแช่แข็งเอาแช่แข็ง เอ้ แช่แข็งสามารถช่วยคนเยอะได้ โอเคตรงนี้จะมีทริคอยู่นะครับให้เราวิ่งวนอย่างนี้นะวนอย่างนี้โดดฮึบ ให้ทันนะครับให้ทัน แล้ว คือเพื่อนผมลองมาเล่นดูนะแล้วเพื่อนบอกว่าไม่ชอบ จริงๆมีเพื่อนผมอีกคนนึงก็เพื่อนผมภูมินะพูดว่าเอ้ยก็ก็ใช้ได้นะ ซึ่งผมก็ดีใจอ่าแปะแข็งนะครับ มันจะมีแพร่เชื้อกับแปะแข็งนะครับที่ คนไทยเขาอาจจะรู้จักกันนะ แต่แพะแต่แปะแข็งเนี่ยโอ้ไม่ต้องพูดถึงรู้อยู่แล้ว จะมีคนหนีกับคน แปะกับคนที่แช่นะครับกับคนที่จะแบบ มาช่วยแล้วเพื่อน โอเค ที่มันขึ้นสีฟ้าอย่างนี้นะครับคือคนที่โดนแช่แข็ง ช่วยเขาก่อน อืมไป โอ้โหโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่ง นู่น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  วิ่งสวัสดีครับ สามารถขึ้นตรงนี้เพื่อเพิ่มสปีดได้นะ ปับปับไปวิ่งวิ่งวิ่งทุกคนวิ่งโอ้โหตรงนี้เต็มเลยนะผู้ชม แต่คนนี้เสื้อสีฟ้าอ่อนนะครับคือคนเป็นนะครับส่วนผมเนี่ยเสื้อสีน้ำเงินนะ โอเค ไป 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 โอ้โหสนุกมากเลยนะผู้ชมผมชอบผมชอบแบบนี้ผมชอบแบบนี้ ไป พยายามช่วยคนให้เยอะที่สุดนะครับ มีตรงไหนมีตรงไหนมีตรงไหนอีก คือส่วนใหญ่เวลาแบบเล่นแปะแข่งในเกม Un Untitled Tag Game นะครับเขาจะแคมป์กันซึ่งผมก็ไม่ว่าอะไรอยู่แล้วเพราะว่า เมื่อกี้มันเป็นอะไร เฮ้ยเพื่อน มันแปะ นี่ช่วยเพื่อน ตรงนี้อีกหนึ่งคนนะ โอ้โหโอ้โหเมื่อกี้เต็มเลย เมื่อกี้เต็มเลย โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ คนเป็น คนเป็นไม่ใช่ฟ้าอ่อนนะครับ อื้อหืออื้อหือเต็มเลยพี่ เต็มเลยพี่ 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 เฮ้ย โอ้โหไม่โดน ไม่โดนครับ ไม่โดน เต็มเลยพี่ แต่เมื่อกี้เต็มเลยพี่ ไม่มีสไลด์อย่างนี้ด้วยฮะดีจัง โอ้โห ตรงนี้เลย ว้าว ไม่ เมื่อกี้คนเป็นวิ่งมาหาผมอีก อู้ วิเมื่อกี้แมนเฟสเหรอ เมื่อกี้แมนเฟสเหรอ ขอเอา speed แป๊บนึงนะพี่ ขอ speed แป๊บนึงนะพี่กำลังวิ่งไปช่วยพี่ สไลด์ไปช่วยแล้ว เออออกมา วิ่งโอ้โหแมนเฟสแมนเฟสมันใจเกเร เจอใจเกเรแมนเฟส ไม่ ไม่ผมยังไม่ยอมตายผมยังไม่อยากตายว้าไม่ นี่แล้ววิ่งแล้ว ฟรีแท็กนะครับ โอเค โอเคไปช่วยคนด้านนอกของผมไปช่วยคนด้านนอกนะครับ ไป วิ่งไป แก๊สแก๊สแก๊ส I'm gonna step ปับ ปับ ไป วิ่ง วิ่งหนี นี่ไงคนเป็น E N F P ครับ โอเค ไม่โดนให้ ไม่โดนอ่ะ อ้าว ตอนไหนนี่ เดี๋ยวผมโดนตอนไหน เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกัน ช่วยด้วย ช่วยด้วย thank you thank you โดนแช่แข็งนะครับ มันวุ่นวายมาก นี่ไง เอ็กดี เอ็กดีเกือบตาย <laughs> เมื่อกี้ต่อหน้าผมเลย โอเค วิ่งผมวิ่งได้ผมวิ่งได้ ปึ๊บปึ๊บ ผมคิดว่าคลิปนี้จะมาเล่นสาม game mode นะครับ อีก game mode หนึ่งแล้วผมก็จะจบคลิปแล้ว นี่นะท่านผู้ชมผมจะอู้ อุ้ย ไปแล้วไปแล้ว ว้าวตรงนู้นมีคนหนึ่ง กำลังไปช่วยรอด้วยกำลังไปช่วยครับพี่ผมกำลังไปช่วย ไปวิ่งเอ๊ะ แช่แข็ง นี่นี่นี่ครับแช่แข็ง ไม่ yes <laughs> ผมไม่ช่วยใครละ โอ้โหเมื่อกี้เพื่อนเสียสละชีวิตตัวเองมา เมื่อกี้เพื่อนเสียสละชีวิตตัวเองมา แต่เลือดผมคือ ตาย Chiller นะ Chiller ก็คือแบบ คนที่ ทำให้คนอื่นแช่แข็งนะ ไอจุดสีฟ้าๆนี่นะคือคนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่นะคนนี้แล้วกัน เอาด้านบนดีกว่า เฮ้ยตรงนู้น โอ้โห skeleton ตรงนั้น ไม่ทันน่ะ crown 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 ชอบผมชอบ crown อธิบายนะครับ crown ก็คือ เรา มันจะมีผู้เล่นอยู่ ไม่แน่ใจว่าสามสี่สามหรือสี่คนนะครับเผลอๆอาจจะเป็นห้าคนเลยก็ได้ ที่จะมีมงกุฎนะครับ ซึ่งมงกุฎนี้หมายความว่าผู้เล่นคนนั้นอ่ะ จะแบบ จะเป็นแบบคนวิ่งหนี ส่วนคนที่ไม่ใช่แบบไม่มีมงกุฎนะครับ จะเป็น peasant แต่ผมไม่เคยได้มงกุฎ ผมได้มาอยู่ครั้งหนึ่งแล้วผมก็ชนะกับมงกุฎ แต่ผมได้เป็น peasant ก่อนไงผมไม่แน่ใจว่ามงกุฎคือ king หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แต่ crown นี่แหละผมชอบมากแล้วก็สนุกด้วย ชอบเลย crown นะ แล้วถ้าเป็นผมนะ ผมสามารถมีที่จุกหลายอย่างเลยตรงนี้ อ่านี่ครับ peasant นี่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 นะครับนี่นะครับ คนที่มีแบบ คนที่มี มงกุฎนะครับจะอยู่พวกนี้ ดีจ้า ดีจ้า ไล่คนก็ชอบสไลด์อย่างนี้แหละ ดีจ้า เฮ้ยไม่โดน คนใหม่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  เอาคนอื่นดีกว่า อู้ เขาตีลังกายังไงผมไม่รู้นะเพราะว่าในโทรศัพท์ผมทำไม่เป็น หาคนนึงก็ได้คนนึงก็ได้ นี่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  เอ้ยกดช้าเกิน ความผิดพลาดของผมเอง โอ้ผมมันเยอะเกินไปอะมองไม่เห็นอะไรเลยผม นี่นะครับอันอันอันไท untitled tag game นะครับ นี่เจอคนหนึ่งเจอ ไล่กันอยู่นะครับ อุ้ยอืมอืมมาสิมาสิ สิ โหมีแต่คนไล่คนอื่นๆเยอะเลย เฮ้ย มาไล่อะไรกันตรงนี้เต็มไปหมดเลยเนี่ย คือผมจะเอาคนที่แบบอยู่ไกลๆก่อนนะครับแล้วผมค่อยมาเอาคนใกล้ๆนะ คนนึงหายไปไหนละอยู่นู่นนู่นเจอครับเจอครับ หนักหนักหนัก เฮ้ยหลบได้ฮะ กระโดดทำให้วิ่งเร็วด้วยนะครับ กระโดดทำให้วิ่งเร็วขึ้นด้วย รู้สึกว่าผมน่าจะไม่ได้คราวน์แฮะครั้งนี้ อืมได้แค่รอบเดียวแล้วผมก็ไม่ได้อีกเลย นี่คนนี้แอชแอชแอช นี่คนนี้ ตามเขา อย่าคิดว่าผมไม่รู้ทริคของคุณ เฮ้ยหลบได้แฮะ ที่ผมอุตส่าห์ได้ อุตส่าห์เกือบได้แล้วท่านผู้ชมแปดวิครับสิบแปดวิ เมื่อกี้ผมโดนน่ะ หายไปไหนแล้วอ่ะ ร้อยครับผมไม่ได้คราวละ โอเค จบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ก็นี่แหละครับ Untitled Tag Game นะครับ สนุกมาก ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย